ขณะนี้ คณะสงฆ์ได้เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว ขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 ลำดับจากนี้ไป จะเป็นพิธีอาราธนาศีลห้า บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้งเป็นบ่อกเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลายและเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใด ชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้วจะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าหยั่งลงมหาสมุทรคือนิพพาน ดังนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจ กล่าวคำอาราธนาศีลห้า โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสลเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสลเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสลเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สา ธุกราบ กราบ กราบ ลำดับจากนี้ไป จะเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัพพบุรุษ ย่อมให้ทานเช่นข้าวและน้ำ ที่สะอาดประณีต ตามกาลสมควรอยู่เป็นนิจ แด่พระผู้ประพฤติพรหมจรรย์ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้น ได้ชื่อว่า ให้ฐานะทั้ง5ประการ แก่ปฏิคาหก ดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละและให้ปฏิภาณ ผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะทั้ง5ประการนั้นด้วยท่านสาธุชนทุกท่านครับบุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
สำหรับผู้นำกล่าวภาษาบาลีและภาษาไทยในวันนี้คือ กัลยาณมิตร รองศาสตราจารย์แพทย์หญิง สุพร อภินันทเวชขอเรียนเชิญครับ
หันตมยังพุทธสาภะคะวะโต ปุปภาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ลำดับจากนี้ไป ขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพได้ถวายปัจจัยไทยธรรม แด่คณะสงฆ์ณโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญครับ สาธุ
วันนี้ วันอาทิตย์ที่ 1 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2564 ได้มีท่านทานบดี คือกัลยาณมิตร รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุพร อภินันทเวช ได้มีกุศลจิตศรัทธา น้อมนำภัตตาหารเช้า มาถวายเป็นสังฆทาน แด่พระภิกษุสามเณร ณ ศูนย์การศึกษา khaokaewsadet แห่งนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสไว้ว่า มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเสฏฐามโนมยา มนสาเจปสันเนนะ ภาสติวากโรติวา ตะโตนังสุขมันเวติ ฉายาวะอนุปายินี ธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน สำเร็จได้โดยใจ หากมีใจดีใจผ่องใส คำพูดและการกระทำ ก็จะดีตามไปด้วย ผลแห่งความดีนั่นแหละ จะส่งผลให้มีความสุข เหมือนเงาตามตน พระพุทธดำรัสนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสปรารภถึงมานพหนุ่มผู้หนึ่ง ชื่อมัทธกุณดลี ซึ่งเป็นบุตรของพราหมณ์ชื่ออทินนะปุปกะที่มีทรัพย์มาก แต่แม้กระนั้น เพราะความตระหนี่ของบิดา จึงไม่ได้สั่งสมทานกุศลใดๆ อย่าว่าแต่ทำทานกุศลเลย ขนาดมัทธกุณดลี เจ็บป่วยด้วยโรคผอมเหลือง บิดาก็ไม่ยอมนำหมอมารักษาเพราะเสียดายทรัพย์ ได้แต่สืบถามหายามาปรุงรักษาเอง นอกจากจะไม่ได้ผลแล้ว อาการก็ยิ่งทรุดหนัก จึงค่อยนำหมอมารักษา แต่อาการป่วยหนักมาก จนหมอไม่ยอมรักษาแล้ว พราหมณ์ชื่ออทินนกะปุปกะ เมื่อรู้ว่ามัทธกุณดลี บุตรของตัวเองต้องตายแน่นอน ก็ให้คนเอาไปวางนอนไว้ที่ระเบียงนอกบ้าน เพราะกลัวว่า หากมีใครมาเยี่ยมก็จะเห็นทรัพย์ภายในบ้าน ใกล้รุ่งของวันนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแผ่ข่ายพระญาณตรวจสัตว์โลกที่ควรโปรด เห็นมัฏฐกุณฑลี เข้ามาในข่ายพระญาณนั้น เช้าวันนั้น จึงเสด็จไปบิณฑบาตพร้อมกับพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ผ่านระเบียงบ้านของอทินนกะปุปปกพราหมณ์ ที่มัฏฐกุณฑลี นอนรอความตายอยู่ ในขณะนั้น มัฏฐกุณฑลี กำลังนอนผินหน้าเข้าหาฝาเรือน พระพุทธองค์ทรงทราบว่าไม่เห็นพระองค์ จึงได้เปล่งพระรัศมีไปวาบหนึ่ง มัฏฐกุณฑลีคิดว่านี่แสงสว่างอะไร จึงนอนพลิกกลับมา เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็คิดว่า พระบิดาเรามีความตระหนี่ ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เราจึงไม่ได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า มิได้ฟังธรรม มิได้ถวายทานณเวลานี้ แม้แต่มือสองข้างของเราก็ยังยกไม่ไหว ก็คงมีแต่ใจเท่านั้นที่จะสามารถทำความดีได้ จึงได้ทำใจให้เลื่อมใส หลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จจากไปไม่นาน มัฏฐกุณฑลีก็ละโลก ประดุจว่าหลับแล้วตื่นขึ้น ไปเกิดในวิมานทองสูง30 โยชน์ บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อเทพบุตรมัฏฐกุณฑลีเห็นทิพยสมบัติวิมานของตน ก็อัศจรรย์ใจ และปลื้มปิติในอานิสงส์ผลบุญ ที่ตัวเองทำแม้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แล้วก็นึกถึงบิดา จึงลงมายังโลกมนุษย์ด้วยอานุภาพของเทวดา แล้วทำให้บิดาของตน เปลี่ยนจากมิจฉาทิฏฐิเป็นสัมมาทิฏฐิ ยอมสละความตระหนี่ถวายทาน และฟังธรรมจากพระพุทธองค์พร้อมๆกับตน ในที่สุด ทั้งมัฏฐกุณฑลีที่เป็นเทวดา กับอทินนปุปกพราหมณ์ที่เป็นมนุษย์ ก็บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลโสดาบันทั้งคู่ ท่านทานบดีทั้งหลาย มัฏฐกุณฑลีเพียงแค่ทำจิตให้เลื่อมใส ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนหลับตาลาโลกเท่านั้น ก็ได้ไปบังเกิดอยู่ในทิพยวิมานบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ ส่วนท่านทานบดีนอกจากจะมีจิตเลื่อมใส ในพระรัตนตรัยแล้ว ยังได้ประกอบบุญกุศล ด้วยการทำทาน รักษาศีลและทำสมาธิเจริญภาวนา เพราะฉะนั้น อานิสงส์ผลบุญที่ท่านทานบดีจะได้รับนั้น ย่อมยิ่งกว่ามัตตกุณฑลีที่กล่าวมาตอนต้นมากมายนัก จากนี้ไป คณะสงฆ์ก็จะขออนุโมทนาในบุญกุศลที่ท่านทานบดี ได้กระทำไว้ดีแล้วในครั้งนี้ และที่จะทำต่อไปในภายภาคเบื้องหน้า และพร้อมกันนี้ ก็จะได้อาราธนาบุญบารมีธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายและพระอรหันตเจ้าทั้งปวง บารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์มีพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายและพระผู้ปราบมาร บารมีธรรมของหลวงพ่อธรรมชโย บารมีธรรมของหลวงพ่อทัตตชีโว บารมีธรรมของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง บารมีธรรมของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาทองสุขสำแดงปั้น บารมีธรรมของพระภิกษุสามเณรทุกรูปณศูนย์การศึกษา khaokaewsadet แห่งนี้ และบารมีธรรมของท่านทานบดี ขอบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงนี้ จงมาประมวลรวมตัวกันเข้าด้วยกัน ให้เป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลปกป้องและคุ้มครองรักษาให้ท่านทานบดี และญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใด อันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบไปด้วยกุศล ก็ขอให้สำเร็จสมดังความปรารถนา ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้เข้าถึงฐานะของความเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายตลอดไป ให้มีความปลื้มปิติในกุศลทานทั้งสามวาระ คือก่อนทำขณะทำและหลังจากที่ทำไปแล้ว ให้มีกัลยาณมิตรที่คอยประคับประคองในการสร้างบารมีให้ได้ตลอดรอดฟัง ถึงคราวทำสมาธิเจริญภาวนาก็ให้ได้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน ได้ติดตามสร้างบารมีไปกับมหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะ ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน